วันเข้าพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันไหน วันเข้าพรรษาของทุกปีจะเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด และสิ้นสุดในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยวันเข้าพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา นั่นก็คือวันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝน ซึ่งมีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรือที่เรียกกันว่าจำพรรษานั่นเอง แต่มีกรณียกเว้นสำหรับภิกษุผู้จำพรรษาไปค้างที่อื่นได้ โดยไม่ถือเป็นการขาดพรรษา หากมีกรณีจำเป็น สี่ ประการดังนี้ ข้อหนึ่ง ไปรักษาพยาบาลภิกษุหรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย ข้อสอง ไประงับไม่ให้ภิกษุสึก ข้อสาม ไปเพื่อขอธุระของสงฆ์ ข้อสี่ ทายกนิมนต์ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขา และในวันเข้าพรรษาก็ยังมีประเพณีที่สำคัญก็คือประเพณีแห่เทียนพรรษา และประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝน โดยวันเข้าพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ